เมื่อตอนมีคนโกหกคุณ มันจะเป็นแบบนี้ โอ้ย วันนี้มาโรงเรียนอนุบาล ฉันเล่นดีกว่า เล่นกับเพื่อน โอเค เพื่อนไปเล่นกัน โอ้ เออ สแมน แปลงร่าง เอ้ย โจ้ ปุ้ง ไม่มีของเล่นด้วยนะ ปุ้ง นี่ดู หนูหัวปุ๊บ เผื่อช่อ ช่อ ช่อ ทีมล่าเพื่อน ฉันมาแล้ว ปุ้ง ฉันมาแล้ว ฉันมาโรงเรียนสาย โอ้ โจ้ โจ้ โอ้ โจ้ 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 โอ้ย วันนี้อะไรเนี่ย ฉันลองโดด ฉันไม่อยากไปโรงเรียนเลย ฉันโดดเรียนดีกว่า อาจารย์ ไปด้วยเพื่อน เอื้อ ไปด้วยเพื่อน เอื้อ เป็นไง เปิดประตูอีก อึบ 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 ไปรอด้วย นายมีคนเพื่อนเยอะไม่ใช่เหรอนาย เนี่ย รอฉันด้วยนะ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวฉันไป รอแป๊บ อ๋อ ฉันมาแล้วเพื่อน อ๋อ อาจารย์ อาจารย์ โดดเรียนแล้ว เย้ ได้โดดเรียนแล้ว เย้ ดีใจ ดีใจ โอ้ แปลงร่าง ดีใจชิบหาย ปุ้ม โอ้โห พลังที่มี ตาขาวโป๊ะ โอ้ ฉันเป็นใครเนี่ย เท่ชิบหายฉันเนี่ย โอ้ย รอหน่อยด้วย มีเพื่อนเยอะไม่ใช่เหรอ เออ เจอ ออกมาจากโรงเรียนแล้ว เอ้ย เป็นเด็กเหี้ยนี่ แกจะไปทำอะไรตรงนั้นนะ เออ คุณครูครับ ระวังแป๊บนึง เออ เจ้า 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 หลบ หลบกระสุนครู อะจุตีตู ลิติตูรูด โอ้ย กระสุนครูหมด โอ้ย เอาหมานี่นะ คุณครูอย่ามาแกล้งมัน ไม่ใช่คุณครูบ้า พลังกู พลังฉันมาแล้ว ปุ้ม กลับบ้าน กลับบ้านแล้ว อะไรน่ะ เออ ประตูมิติ เฮ้ย นี่มันทำอะไร แปลงร่าง ปุ้ง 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 อ้อ ค่ะ เลเวล 3 เลเวล 4 เลเวล 5 โอ้โห เจอ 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 เออ เออ นายรอฉันด้วยนาย แล้ว อ้อ กูทนไม่ไหวแล้ว กูอยากกลับ ฮะ วิชาดนตรี เฮ้ย กูรีบวิ่งไปดีกว่า กูชอบวิชาดนตรี วิชาดนตรี ร่างสอง เฮ้ย ร่างหนึ่งแล้ว กูเป็นร่างหนึ่ง วิ่ง เฮ้ย ร่างสองแล้ว ร่างสามแล้ว ร่างสี่แล้ว ร่างห้าแล้ว เฮ้ย 100 คูณ 100 สปีดคูณ 100 อุ้ย ถึงแล้วเหรอ อุ้ย เชี่ย ถึงแล้ว ถึงแล้ว อุ้ย ดนตรีกูชอบ กู คุณครูครับ ขอกินน้ำหน่อยนะครับ โอ๊ย อะไรวะเนี่ย กูลืมไปมันมีตะขาบอยู่น่ะ โอ๊ย จุดแก้วเลย คนเชิญมา ใครวะเนี่ย ใครเชิญกูมา แรงบอล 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 ใครเชิญกูมาวะเนี่ย ต่อ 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 โอ้ย พี่ เอ้ย กูทนไม่ไหวแล้ว กีตาร์เหรอ กีตาร์เหรอ แปลงร่าง พ่วง พ่วง มึงอย่ามายุ่งเรื่องกูนะ ไอ้ครูบ้าไป เฮ้ย เพื่อน อย่าทำงานกับครูดิ เราไม่ได้เรียนเลย กูไม่ไหวแล้วกู กีตาร์ วู้ แต่งแน่แน่แน่ อุ้ย กูไม่ไหวแล้ว กูอยากเล่น อ้าว อ้าว เล่นดนตรี อ้าว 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 กูอยากเล่นดนตรี อ้าว ปุ้ง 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 มึงออกไปหมดเลยไอ้เหี้ย ไอ้เด็กใหม่ มึงตายไปแล้ว ไอ้เด็กใหม่เอ้ย ไป รอฉันด้วยเพื่อน เชี่ย ลืมดาวน์โหลดอีเวน เชี่ย งั้นเดี๋ยวเราดาวน์โหลดแป๊บนึงนะครับทุกคน เดี๋ยวเราดาวน์โหลดแป๊บ แป๊บ ตุ๊ด ตัด ตดแตกแป๊บนึง เดี๋ยวเราดาวน์โหลดตดแตกสะบัดแป๊บตดชิด ลุดตุ๊ดตุ๊ดนิดหนึ่งนะ โอเค